เจ้ายังบ่ลืมเสียกอยู่บ่
แล้วเขาจะด่าคอ
ก็กวนใจน้ำเสียก
อุกอักมันทางเทน้ำเรื่องเสือกบอกว่าเรื่องเสือกเขาบอกแล้ว
เดี๋ยวมานั่งใกล้ๆเลยมา มาพี่ยินุช นี่มานั่งนี่เราจะถาม เอาเก้าอี้ไหม
บ่ได้บังดอกแต่ว่าเขาหามุมกัน
พากันไปเหมาลอตเตอรี่ว่าติ
ป้าตัวสึกลึกอยู่นี่ของ
ครบทุกสำนักได้มือนี่
ครบทุกสำนักเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวนุชจะเข้าไป
อ๋อยินุชมานั่งก่อนยินุช
ใจเรียกเสือกอยู่
มันเป็นยังไงเรียกเชือกนี่
เป็นน้ำยายนุชสื่อนี่ละ
นึกว่า
ว่า
เสียหัวเลยพากอะไร ยายนุชซื้อน้ำเทียเดียวเสียหัวเลย
เหมาหลาย
เมาหลายแล้ว
เหมาที่ไหนบิ๊กซี
บิ๊กซี
โอ้แล้ว
ต้องใส่ซื้อน้ำเพื่อนนั่นแหละ
เชือกว่ะ
เชือกกันแล้ว3 เซนพุ่นเนาะ
ถือ
ขาดหมดเลยขาดหมด
ถือบ่
3 เซนบ่
มาถือเอาของแกก็มีได้907เนี่ย
เอาก็สร้างแล้วแล้วนี่เรามาตามเนาะ
เดี๋ยวจะไปตามอะไร
ไปตามมาแล้ว
907เลยติ
630หมุนละแม่ไปนั่งด้วยอยู่แม่630วะนี่โอ้ย
ไปนำเชือก
ต้องโทษโอปอโอปอพาเราไปซื้อ
โอ้ย
พาเรา
วันนั้นนะครับ แกเหมารถผมไปหยิบลอตเตอรี่630
พูดนะบอก
นี่แกก็เลยเหลือใจ หัวเสีย
บัดออกมาออกใกล้ๆติเจ้
ครับ
แม่น
เอาก่อนอื่นสวัสดีครับผมยังไงขออภัยกับเลขเชือกเนาะเลขเชือกนะครับผมเชือก
บ่เสือกเสือกต้องหลับบ่นี่ บ่เอาแล้ว
เจ้า
เขาจะคอนดีกว่า
อย่าบอกเจ้าสร้อยไปจำนำซื้อลอตเตอรี่อีกนะ
แมนอยู่มันมีแต่พลาสติกตัวนี้
ก็ ของปู่ก็ ถามว่าหลุดมันก็หลุดนะครับเนาะเลขเชือกนะครับผม ก็คือแกไม่ย้ำตัวเดิมนะครับไอตัวที่ 907 เนาะถ้าย้ำ 907 มันก็จะเข้าแบบเฉียงๆอยู่นะครับผมแกเน้นแต่ 630 930 แล้วก็ 960 นะครับต้องขออภัยนะครับเนาะ แต่ท่านบอกว่าท่านก็จะทำอยู่นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ
โอปอสิไปตามอีก
เดี๋ยวจะตามให้อยู่นะครับผมสำหรับเลขเชือกนะครับเนาะเจนุช
ข้างก็
ไม่เป็นไร
เนาะ
นี่ครับผม
เสือกกับเสือกคือพูด
เสือก3 เซน
เสือก3 เซน
มันเอา3 เทื่อเด้ แม่นบ่
ไม่รู้แกเอากี่รอบไม่รู้ครับ
แต่ว่าเราเฮ็ดแต่ได้มันก็ได้แต่เลข6กับเลข9
แต่ 907 นี่มาจากไหนแกว่า
96
ที่แกไปบุรีรัมย์นะครับ แล้วแกก็ได้มา 907 แกไปทำอยู่ที่นู่นอีก แกก็ได้ 907 ครับ
เราโทรมาบอกว่าโตกันเนาะ
ตัวกันนะครับ 907 บางท่านก็อาจจะได้ยินอยู่เนาะ แต่ถ้าถามว่ามันก็หลุดนะครับผมหลุดนะครับ ก็เพิ่งหลุดแล้วครับผม เชือกงวดที่ 4 นะครับ หลุดเข้า 3 งวด
แต่ว่าเราก็บ่ยอมแพ้เราก็สิเอาอีกคือเก่า
เอาอีกครับ
เอาอีกเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ว่าเลขสูตรตลอดชีพโอปอเข้าได้บัด
เข้าครับผม
จ้ะ
มันเข้าตัวกลับเนาะ <laughs> มันเข้าตัวกลับนะครับ แต่เลขวิ่งที่ผมทำอยู่สถิติของเลขวิ่งเนี่ยคือ ปีหนึ่งอ่ะหลุด2งวด ปีหนึ่งหลุด2งวดนะครับ เมื่อปีที่แล้วของที่เจ้าของเก่าที่เขาสอนผมอ่ะเขาสอนผมมาเนาะแล้วผมก็มาทำเอง5งวดยังไม่หลุดเลยที่ผมทำเองนะครับ5งวดนี้ผมยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ ผมวิ่ง ส่วนเลขตลอดชีพ มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่นะครับ ผมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ว่าชุดตัดของผมมัน5หางเนี่ยมันไม่เข้ามันไปเข้าชุดที่ให้ดูวันนั้นแหละครับ ผมชุดเต็มชุด10กว่าหาง ครับเป็นเลขสูตรนะครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ วันนี้ก็นี่ครับเอาตัวอย่างให้ดูเนาะนี่ครับมาถามว่าจะหลุดมันก็ว่าหลุดแล้วครับ ผมมันตัวกลับนะครับ มันตัวกลับ
ปอไล่จากนี่ก็
นี่นะครับ
พอเอียงไล่ไป97มันก็บ่หลุดดอกก็มาบนอยู่แต่มันออก79
ครับ
ออกตัวกลับ
แต่มันไม่มั่นใจนะแต่วิ่งคือวิ่ง9ครับผมวิ่ง7กับวิ่ง9นะครับ ก็
มาจับคู่กันพอดีตัวน่ะ
ครับไม่ได้จับคู่กันนะครับ นี่นะครับ
วิ่ง9รอง7
วิ่ง9รอง7นะครับ ก็เป็นเลขสูตรนะครับ ผมเลขสูตร งวดนี้ก็คำนวณไว้ให้แล้วครับ ผมคำนวณแล้วก็วิ่งให้พร้อมเลยนะครับ รอบนี้นะครับสำหรับสายวิ่งที่ชอบวิ่งเนาะวันนี้ก็
วิ่งตัวใดเนาะโอปอ
งวดนี้วิ่ง6วิ่ง7ครับผม
วิ่ง6วิ่ง7นะคะ
ครับรอง9ชุดนี้เป็นชุดบนนะครับ ผมสูตรบนเป็นสูตรบนนะครับ วันนี้ก็ตัดชุดเต็มมาให้นะครับ ผมมีอยู่ประมาณ10กว่าหางนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดอีกใกล้ๆวันก็จะตัดให้นะครับสำหรับเลขสูตรเนาะวิ่ง6นะครับวิ่ง6เน้น
เอาสูตรไปก่อนเสือกนี่จังตามไหม
ครับ ครับ <laughs> เชือกเดี๋ยวผมตามให้ใหม่ครับผมเชือก
มันเสือกกันได้บ่เนี่ยเจนุชเศร้าเสือกแล้ว
เจนุชเนี่ยคือ
เป็นเพราะเจนุชซื้อนี่เลยนี่ถึงหลุดนี่
พระกระจายเลยพระ
พระหัวเสียเลย
เราคิดหลาย
อาจารย์แกคิดหลายนะครับ อาจารย์คิดหลายบอกว่า อาจารย์บอกว่าเลขอาจารย์ไม่เข้าอาจารย์จะเลิกปล่อยแล้ว
ต้องกระรูดโมเมนต์บอก
อาจารย์
กำลังใจเราเนี่ย
ก็เลยให้กำลังใจอาจารย์อาจารย์เพิ่งรู้
แล้วเจนุชซื้อลูกกระจาย
เจ้าอย่าไปซื้อนะทีนี้นะ
เจ้าซื้อแล้วล่ะซื้อเลขกระของมานี่ที่เขาซื้อของ
ก็เลยบอกอาจารย์บอกอาจารย์ มันก็แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ผมมันไม่เข้าตลอดหรอกถ้าเข้าตลอดมันก็รวยแล้วนะครับก็มีหลุดบ้างนะครับ ก็
เราใจหายเราเผาเสียกถิ่มแล้วเราว่า
แกไปเผาเชือกทิ้งแล้วครับ
เราใจหาย
แต่ก็
เดี๋ยวสิมีเส้นใหม่
แต่มันก็มีเส้นใหม่มาอยู่นะครับผมแกว่าถ้าเกิดมันไม่เข้าปุ๊บแกเผาเลยทำบุญให้เขาไปเลย
เราสิเผาเลย
ครับ
กลับมาเบิ่งในล็อกของโอปอได้เด้เลข
ครับผม
เอาเชือกควายมาหรือเปล่า
ไปเอาเชือกควายมา
ไปเอามาเด้อพี่น้องเดี๋ยวตัวเรา เราเฮ็ดอยู่เบิดขึ้น
เป็นแกว่ารอบนี้จะเป็นเชือกไอสายไฟแกว่าอย่างนี้นะครับ
สายไฟบ่
สายไฟนะครับ ก็จะเป็นยังไงมัน
แท้
ถ้าทำใหม่ๆผมว่ามันจะแม่นอยู่นะสำหรับของแกเนาะถ้าเอามาทำใหม่ๆว่าเต็มที่ก็น่าจะแค่3 งวดเนาะเชือกเนาะ
แม่น
แต่อาจารย์บอกว่า5 งวดนะครับของแกแต่งวดที่4นี่หลุดเลย ครับ
เจนุซื้องวดเดียวลุดลุย
เฮ้ยพอเย็นนุชนี่แหละครับ
โนดนั่นละ
แน่นอน
ตัวเด่นตัวไหนตัวเด่นตัวไหน
อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับผม
ชุดเต็ม
อย่าเพิ่งว่าหลายนะครับผมเดี๋ยวจะตัดให้อยู่นะครับเนาะเป็นชุดเต็มนะครับบนอย่างเดียวนะครับส่วนมากเป็นบนครับ
ไหลไหลไหลโอปอ
แต่ว่าวิ่งเนี่ย5 งวดยังไม่หลุดเลยนะครับ
เรียกวิ่งบ่
ครับงวดที่แล้ววิ่ง9
วิ่ง6กับ7
ครับเด่น6ครับ
อ้าวเขาร่องดีตาพอดีเลยนี่
ตาตัวไหน
2นี่6 2 2ของเรานี่มันมี6 2อยู่นี่
ครับ
แสดงว่ามาแล้ว62
62น้องลิต้าใช่ไหม
เตรียมซื้อตั๋วไว้เลย
มี
นั่น62อยู่นี่ก็มี
ครับ
อยู่ในล็อกพอดี
ในล็อกพอดีเลย
อันเถอะเนาะพี่น้องบาดนี้
62ในล็อกมี
นะ62 92มีบ่ในหันมีแต่62
มีแต่62
62
ของโอปอว่าเด่นตัวใดแห้ง
6ครับ
เด่น6 6มาแรง
เด่น6 6กับ7
หมุนมาพี่อีกจักหน่อย
แต่ว่า6 6จะเด่น
เอานิ่งๆแป๊บนึง
แคปไว้นะคะ
หนึ่ง
แคปไปเด้อผู้ใดท่าน
เป็นแนวทางเนาะเป็นสูตรคำนวณนะครับผมคำนวณไว้
บ่หันนาน
โอเค
เอาไปตั้ง
โอ้ยพี่น้องเสียดายเนาะเรียกเสียกเขาอยู่แต่เพิ่นบ่เน้น
แคปหน้าจอ
ไปเข้า907เนาะ
โอปอแล้ว
ตัดวันไหนนะวันบวงสรวง
วันบวงสรวงครับผม
วันที่เท่าไหร่บวงสรวงครับ
ยังไม่รู้เลยครับต้องรอ FC เนาะ
ก่อนอันเพราะว่า
ครับ
อีหลาว่านั่งขี้หน่อย3โคตรมันต้องเลยใส่คาล่ำเขาน่ะนะ
ค่าชุด
ค่าชุดค่าล่ำ FC ถ้าฟังเบิ่งก่อนหามีผู้มีเจ้าภาพเนาะ
ครับ
ผู้ใดถือกับซอยๆกันเด้อแล้วแต่ศรัทธาเนาะ
มี62น้องลิต้าอยู่เนาะ
มีสิ
789มี87อยู่นะ
เออ ใช่ใช่นั่น
อืม
ข่อยซื้อตัวนี้ละงวดที่แล้วนั่นข่อย
87 ก็มี มีทุกตัวเลย
มีทุกตัวเลย
กินข้าวก็บ่แซ่บย้อน78นี่ล่ะไปออก79โอ้ปอเอ้ย
เอายังไงก็เลขเชือกนี้ก็
ขอยกอีกสักยาเนี่ย
ส่วนเลขเชือกนี้ก็จะตามให้เหมือนเดิมนะครับผมเป็นกำลังใจให้พระอาจารย์เนาะ
ใช่
แต่ไกลหน่อยนะพ่อเนาะไกลมากเลยนะครับ
ไกลมาก
โอ้
ไกลมากเลยล่ะ
ไกลมาก
แต่กินข้าวมื้อละเที่ยมาไปทางนั้นนะจะเป็น
เพื่อ FC ไกลก็ไป
ครับ
แม่น
ไกลมากไกลมากเลขเชือกเนี่ย
โอ้ไกลจริงๆครับผม
บัดนี้ที่มาตามมันน้ำโอปอดอก
ยังไงก็ได้เหมือนเดิมเลขเชือกโอปอจะตามอยู่แล้ว
ตามเหมือนเดิม
ทางช่องและทีมงานก็ตามจากโอปอได้เหมือนกัน
ครับผม
เอาหันมาเนี่ยถ่ายคลิปถ่ายคลิปพี่น้อง
ถ่ายคลิปนะครับ
ชุดเต็มชุดล้นก้อนเนาะ
ครับ
สุดล้น
ถ้าใครชอบของน้องลิต้าก็มี 62 นะครับกับ 78 เนี่ยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ
จัดได้เลย
จัดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับ ผมไปเรียนมา
ครับมาขอบคุณโอปอครับ
ครับ ขอบคุณโอปอครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
บักพร้าวตาเดียว